สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับแซ่บคูณสอง
ครับ
Family
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ทุกคนวันนี้แสบคูณสอง Family แล้วก็ครอบครัวพวกเราเนาะก็จะชวนทุกคนมาสรงน้ำพระนะคะ พอดีอยู่ที่ไหนก็ส่งได้นะคะ วันนี้เราก็เลยจัดขึ้นที่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะชวนทุกคนไปสรงน้ำพระกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะที่พวกเราเตรียมไว้เนาะน้ำสำหรับสรงน้ำพระนะคะ แล้วนี่เป็นพระพุทธนะคะที่บ้านเรากราบไหว้นะคะ นับถือเนาะแล้วก็นี่อีกนะคะ ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะก็สรงน้ำพระนะคะ ประเพณีไทยเนาะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ทุกที่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสรงน้ำพระกันเลยนะคะทุกคน
นะครับ เดี๋ยวพ่อแสบจะพาสรงน้ำพระนะครับ ทุกคนวันนี้วันสงกรานต์ไทยนะครับงั้นพ่อแสบจะสรงน้ำพระเลยนะครับ จิตใจจะได้ร่มเย็นอยู่แบบ อยู่ที่ไหนก็ส่งได้นะครับพ่อแสบจะสรงน้ำพระนะครับ ทุกคนตามนะครับ ขอให้อยู่และร่มเย็นเป็นสุขนะครับเย็นนะครับ ขอให้ท่านก็สรงน้ำพระนะครับครับเอามาเลยครับลูกเด็กๆครับพูดดิ
สวัสดีค่ะ หนูจะมาสรงน้ำพระนะคะ ขอให้เรียนเก่งๆ ขอให้รวยๆอืม เสร็จแล้วค่ะ
จะเล่นน้ำนะครับ
อ่ะต่อไปลูกชายนะคะ ลูกชาย
ต่อไปนะครับลูกชายนะครับจะส่งน้ำให้นะครับลูกชายอ้าวมองกล้องเลยครับ
อ่ะสรงน้ำพระได้แล้วลูกสรงน้ำพระได้แล้วนะครับ
อ่าส่งน้ำพระนะครับลูกชาย จับจับ
ขอให้เชลซีมีความสุขมากๆนะครับ
แบบนี้นะครับ
สรงน้ำพระประเพณีไทยเนาะก็ ลำลึกนะคะลำลึกถึงประเพณีไทยนะคะไม่ว่าอยู่ต่างแดนหัรือว่าอยู่ที่ไหนเนาะพวกเราก็รักษาวัฒนธรรมไทยกันไว้นะคะ
ครับโอ้ ขอให้ ลูกชายเรียนเก่งๆนะคร บ
ขอให้ร่มเย็นนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ต่อไปเป็นคิวแม่แสบนะคะ วันนี้ก็จะมาสรงน้ำพระเนาะ วันสงกรานต์นะคะ วันนี้วันที่สิบสี่เนาะสิบสี่เมษายนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าอยู่ต่างแดนหรือว่าเมืองไทยเนาะเราก็สามารถทำประเพณีได้เหมือนกันนะเรามาสรงน้ำพระกันเลยค่ะ
นะคะ
อันนี้เป็นแม่นางกวักเนาะที่ที่บ้านเรามีนะคะ ก็เลยเอามาส่งด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะโทรทางไกลหาพ่อกับแม่นะคะ ขอพรนะคะ ผู้มีพระคุณนะคะ บุพการีของเรานะคะ ทุกคนชมกันนะคะว่า
เดี๋ยวเรามา
พ่อกับแม่ที่อยู่เมืองไทย จะอวยพรอะไรให้พวกเราบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้โทรขอพรนะคะ
ครับผม
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
พ่อ เปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว เปิดแล้วอ่ะ
อ่า <laughs> สวัสดีสงกรานต์พ่อ
จ้า
สวัสดีสงกรานต์
วันนี้วันสงกรานต์ ขอให้ลูกหลาน
วันนี้ก็รถ
ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ส่ง ครับพ่อวันนี้ส่งส่งน้ำพระที่บ้านกันเลยเนี่ย
อืม
ก็เลยเอ่ออยากจะมา
โอ้ย
ขอพรขอพรพ่อกับแม่ ไม่ได้กลับเมืองไทย อยากจะให้พ่อกับแม่ขอพรอ่ะขอพรปู่ดิ
อ่า
ปู่ให้พรลี่ด้วย
ปู่ให้พรลี่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ จ้าลูกให้ทุกคนเลยลูกนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธุขอให้ลูกหลานทุกๆคนอยู่ที่ ประเทศเบลเยียมขอให้อยู่สุขสบายดีนะ
ครับ
ให้ปลอดภัยนะให้ร่ำรวยนะ
อ่า
ครับ
สาธุ
แม่ แม่ไม่ให้พอลูกชายมั้งเหรอ
จ้า
แม่ไม่ให้พอลูกชายเหรอจ๊ะ
วันที่จะพูดให้ถูกหวยนะ
จ้า คิดถึงแม่ สงกรานต์ขอให้แม่อยู่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะแม่นะ ปีนี้ไม่ได้กลับบ้าน คงปีหน้าหรือไงก็เจอกันแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ๋า
อะไรลูก
รดน้ำส่งพระสรงน้ำพระที่บ้านก็เลยคิดถึงแม่ก็เลยโทรมาขอพร จ้าให้แม่อยู่เย็นเป็นสุขนะแม่นะ
จ้าจ้า
จ้าแม่ไม่ให้พรลูกชายมั้งเหรอ
ให้ร่ำรวยมานะ
จ้าสาธุแม่สาธุ
อ๋อเมียมาให้หลานเนอะ
อาจ้า
โอ้ยร่ำรวยนะเดี๋ยวไปกินขวดน้ำนะนี่
จ้าโอเคพ่อขอบคุณมาก
จ้าจ้า
เย็นเป็นสุขบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายเอออยู่เย็นเป็นสุขกันนะ
ครับผม
ให้ร่ำรวยนะเอออยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บไข้นะ
ครับผม ครับผม
จ้าจ้าจ้า ในบ้านไม่เอา ไอ้เทวราครับ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หลานสาว
โทรมาขอพรปีใหม่ อวยพรให้หน่อยอวยพรให้หน่อยเดี๋ยวตา
ถูก
ให้ลูกรวยๆนะลูกสาวแม่เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
หลานสาวด้วย เออ
ขอให้แม่มี
อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
ความสุข
เออ
ไฟเยอะ
<laughs> ขอให้แม่มีความสุขในวันปีใหม่วันสงกรานต์นะขอให้ อยู่ยาวๆไปกับลูกเนาะปีนี้ไม่ได้กลับเนาะแม่เนาะไม่ปีนี้ไม่ได้กลับเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าอาเตี้ยสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะสวัสดีค่ะ ปีหน้าเจอกันปีนี้ไม่ได้กลับเนาะแม่เนาะ
จะ
<laughs>
ลูกหลานเยอะ
โอ้
เออน้องไอ้ไอ้ไอติมอ่ะ
ไอ้ย่าด้วย
โอ้เมืองไทยสนุกใหญ่เลยพ่อพ่อพ่อไม่อวยพรให้ลูกเลย อวยพรให้ยัง
ไปไปเราไปรวยเดียวเออ เอาแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดี
ค่ะ
ทำอะไรเขา
ไปเนาะขอพรพ่อแม่เนาะ ตื้นตันนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะประเพณีสงกรานต์เนาะ พวกเราแสบคูณสอง Family ก็ได้ทำสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็ ทำสำเร็จแล้วนะคะก็คือสรงน้ำพระแล้วก็โทรไปขอพร คุณพ่อคุณแม่ที่เมืองไทยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดซับสไครบ์
กด subscribe ช่อง แซ่บคูณสอง
คูณสอง
สอง
ฟามิลี
นะคะ
่ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ